ความสุขของคนบ้านๆค่ะ ความสุขเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ความสุขไผความสุขมันนะคะ ว้าว ตัดหน่อไม้ใหญ่ค่ะ หน่อไม้กิมซุงค่ะ นี่คือกอไผ่ของน้ำอ้อยเนาะค่ะ มีเหี่ยวเต็มเลยเด้ ปกติถ้าไม่มีหน่อก็จะตัดมาแกงแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็คือว่า มันมีหน่อค่ะ พี่น้องก็ไปบ่ได้ตัดมาแกงบ่ได้กอลงเนาะค่ะ นี่ก็คือแหนงเด้อค่ะพี่น้องไปเบิ่งหน่อกันเลยค่ะ น้ำอ้อยสิพาไปตัดหน่อไม้ค่ะ เสียงน้ำคลองหลังบ้านค่ะพี่น้อง น้ำคลอง น้ำตกเล็กๆค่ะ ลงมาจากภูเขา น้ำอ้อยจะพาไปดูกอหน่อไม้เลย หน่อไม้ที่น้ำอ้อยอันนี้ไว้เนาะค่ะ นี่จอบไว้ แล้วก็สิเอาไว้ท่าแกง ก็สิตัดบ่หลายหน่อปานใด นี่ค่ะ หลายบ่ค่ะพี่น้องหลายบ่มีแต่ฝั่งนี้ล่ะค่ะ ว่าฝนเพิ่งตกน้ำอ้อยตัดเลยเด้อทุกคน เป็นการบ่เสีย นี่คือหน่อไม้ค่ะ จอบกอหน่อไม้ ปฏิบัติการตัดหน่อไม้ค่ะ เอาไว้โดนก็สิขึ้นเหี่ยวเนาะค่ะ จัดการตัดเลยทุกคนกำลังงามพากินพาเลาะeat and travel สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะ วันนี้อ้อยจะพาตัดหน่อไม้ไปให้แม่ต้ม ให้อ้ายเฮ็ดต้มจืดค่ะพี่น้อง จัดการเลยด้วยพร้อมแล้วค่ะ ถืกฝนหมดกันหลายอยู่ค่ะหลายอยู่ค่ะ ตัดอีกก่อนยังบ่ทันเบิด แล้วแล้วพี่น้องน้องไอคอนน้องใหม่ก่อนน้องไอจ้งไว้สองน้องไว้ถ้าแกงเปิดก็น้องเดี๋ยวว่า <laughs> นัดน้องไว้แล้วนะคะทุกคน ไปเอาอยู่นอข้างหลังน้องไอ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องน้องไอคอนมาใหม่ก่อน ลายเลย ว้า เอาไว้ก็บ่ได้ดอกค่ะเดี๋ยวจะอันนี้เนาะ เดี๋ยวคืนเที่ยวก่อนค่ะพี่น้อง เพียค่ะพี่น้อง เยอะมากนะคะ ยุ่งกันหลายอยู่เด้ สำหรับคลิปตัดหน่อไม้นะจ้าให้อ้าย ต้มจืดไว้ให้อ้ายค่ะต้มให้มันจืดค่ะใส่ตู้เย็นแล้วสิไปต้มจืดแล้วว่าเราเห็นน้ำอ้อยเห็นหน่อไม้มันหลายแล้วเคยกินเพราะหน่อไม้ก่อนนี้มันงามเนาะค่ะอ้อยฝาก ไปซ้ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเหนื่อยอยู่ดิ น้องอ้อยสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ